ไม่ต้องสวัสดีเชียอะไรกดเนี่ย
เออฮัลโหลเออฮัลโหลติดทิศ เปิดละ
ตอนนี้กูเข้ามาแล้วเหมือนกัน
เงา เงาสัตว์
เอ้ยเพื่อนมึงอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวกูเข้าไปแล้ว
อันนี้ไงกูเจอมึงแล้ว เออ
อืม
กูขัดใจกับไอ้นี่วะมันคืออะไรวะ
เข้าใจ
เชี่ย
เชี่ยเชี่ย เร็วเร็ว
มันได้
เฮ้ยมันเข้าไม่ได้ มันเข้าไม่ได้ ทำใจ
เหรอ
ทำใจ
ไม่น่าเลยกู
ซ่อนไม่ได้อีก
เอาไง อ๋อมีทางเดียวเดี๋ยวกูไป
อืม
เออไม่กูเปิดประตูไม่ได้วะ
กด เดี๋ยวกดให้
หายแล้วกูเหยียบกระดิ่ง
ชิบหายแล้วกดกันชิบหายแล้ว กด subscribe แล้วกดกระดิ่ง สะดุดเลย
กดเบอร์ใครกดกระดิ่ง เอาไงดีวะมึงกูเปิดประตูไม่ได้
มันล็อก
เอามึงยายหาย
ล็อก
เฮ้ยใช่ปะนะ
อย่าบอกนะว่า ยายอยู่ใต้ถุนบ้านหรือเปล่าวะ
โอ้ยายไม่อยู่ตรงนี้มึงยายอยู่ตรงนี้ มึงระวังไอ้เหี้ยยายไม่อยู่ตรงนี้
เฮ้ยเยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยยายมา
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมียาย ยายไม่อยู่นี่ เอา
ไฟไม่มี
เก็บไปนะ
เสียไฟฟ้าช็อต แตงโมพีเต้แตงโมพีเต้
เอ็นไฟนอลเอ้ยไม่ใช่เอ็นไฟเนอร์
นี่ไอ้เหี้ย
เอ้ย เอาไงดีวะ
เชี่ยเจอกุญแจ
เราทำเหี้ยอะไรบ้างวะ
คุณมันคือกุญแจอะไรวะไม่เคยเห็นกุญแจนี้เลยวะคุณลืมแล้ว
เสียงยายกูได้ยินเสียงยายนะ
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ไอสัตว์เขาไม่ได้เขาเข้าไม่อ๋อนี่ไงได้แล้ว
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย บอก
แอบสักพักก่อนไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูไปยายแป๊บ
คุณ กุญแจนี้คือกุญแจอะไรวะ
เจออะไร มึงกูเจออะไรไม่รู้
อ๋อ
แล้วก็เจอไม้ด้วย
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ไอ้เชี่ยนี่มันคืออะไรของมึง
มันเป็นประตูเปิด เยี่ยเยี่ยเยี่ย
ยายอยู่ตรงไหน
เฮ้ยเชี่ยยายอยู่ข้างบน
ไอ้สัตว์เอ้ยยายไม่มาทำเหี้ยอะไรข้างบนเนี่ย
ทำไมล่อไม่ได้วะ
ไอ้มึงยายติดบั๊ก ยายติดบั๊ก
เอา
มึง
ติดบั๊กติดบั๊ก
ดูยายติดบั๊กไอ้เหี้ย
เอาติดบั๊กต้องเข้าตรงนี้เลยแหละ
เดี๋ยวกูดูยายให้ยายไม่ยังอยู่ที่เดิม ไปแล้ว มึงอยู่ไหนอะ
กูเข้าตรงที่ใดที่หนึ่งแหละ
กูอยู่ในโรง
เฮ้ยเฮ้ยกูจะตาย
เชี่ยยายมาแล้วเหรอ
เหี้ยยายตามกูมา ตามกูตามกู
มึงกูเจอปืน
จะปืนเหรอสวย
เราต้องหาแบบ เราต้องหาของมาทำปืน
โอ้ โอ้ต้องหาหลายส่วนเลย
มึงล่อยายเข้ามาในซาวน่าเดี๋ยวกูจัดการให้
ยายมันติดบั๊กละ เข้าทางนั้นเลยเฮีย
เกล ใช่ปะ
เดี๋ยวกูขึ้นไปแล้ว
อย่าลืม ล่อยายมาตรงซาวน่าข้างล่าง
เออนี่ไง ประตูเปิดแมงมุม โอ้เชี่ย
จำได้มันต้องหาชิ้นส่วนปืนไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
เอาละไอ้สัตว์
ต้องการค้อนอีก
ประเด็นนะกูเจอแค่กระสุนแต่กูต้องหาชิ้นส่วนปืน หาไม่เจอ
อะไรวะ
เออว่ะไอ้เมื่อกี้มันคืออะไร
อะไรวะ
ไอ้แผ่นไม้เมื่อกี้ที่กูไปเจอห้องบ้านคนหนึ่ง
ไม่รู้ดิ อะไรวะ ไอ้เหี้ย
ว่ามัน
แม่สเลดีน่านี่วะ เอ้ยเอ้ยเฮ้ย
ไอ้แม่ส ยายไปลงรถแล้วน่ะ ดักยายรออยู่
ชีวิตที่อกหักลักซิกมาปาดน้ำตาจับปูมันขาย
โลกของลี อย่างเดียวได้ แล้วก็อะไรอีก
แกะ หัวเทียน คืออะไรวะ เออหยิบแล้วนี่ว่ะ อุ้ยทำไมมันเจอแต่โสดแต่รถวะ
เฮ้ย เออว่ะกูรู้แล้ว
อะไรวะ
แม่งต้องเราต้องไปหาชิ้นส่วนปืนอุ้ยไอ้เหี้ยตกใจหมดเลย นี่อันนี้คืออะไร
มันอะไรมันเครื่องมันเป็นเครื่องอะไรมันก็เป็นของรถยนต์เลย
เออว่ะเราจะหนีด้วยรถดีไหมวะ อ้าวมึงหายไปแล้วดีกว่า
นี่ด้วยรถ
คีย์พิเศษนี่มันคืออะไร
ไม่รู้ดิ แจอะไรวะไม่เคยเห็นอ๋อ มันเป็นกุญแจรถยนต์หรือเปล่า
ไม่ใช่นะมันไม่เหมือนกันมันไม่ใช่กุญแจรถยนต์นะดูแล้ว
เฮ้ย เจอชิ้นส่วน ปืนอยู่ตรงนี้นี่หว่า
เอาไงดีวะมันเปิดไม่ได้
มันเปิดไม่ได้ต้องหากุญแจว่ะ กูจำได้มันอยู่ตรงห้องเนี้ย
เดี๋ยวกูดูยายเอามึงยายหาย
ใช่นี้หรือเปล่า ต้องการกุญแจแมงมุม
เฮ้ยไอ้เหี้ยยาย โอ้ไม่ใช่ผิดคนไอ้เหี้ย กุญแจไม่อยู่ตรงไหน
แตงโมไปแล้ว
ไอ้จัดแตงโมเจ้าเดิม
เฮ้ยเหี้ย
ยายอยู่ตรงไหน
ยายอยู่ตรงห้องน้ำ
สัตว์เลย ห้องน้ำข้างล่างวะ
ไอ้กูตายว่ะกูตายกูตาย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 
ไงดีวะ
เออกูโดนทุบหัว
โอ้ยังดังเลย
กูโดนทุบหัว กลมกล่อมเลยทีเดียว
นั่นไงกูว่าแล้ว
เออ
อย่าเพิ่งออกมายายวิ่งอยู่ตรงนั้นยายอยู่หน้าประตู
เหี้ย
มึงอย่าเพิ่งออกมายายอยู่หน้าประตู
กูยังไม่ได้ออกมาเลยเหี้ยมันบอกว่าคืนแรกอะ อะไรวะ โอ้ โอ้ยซ่อนไม่ได้ เกือบตายแล้วล่ะ เฮ้ยสวยแล้วเฮ้ยดอกโปงลัง
เอ้ากูโดนเหรอวะ
มึงโดนไอ้เหี้ยมึงตาย เหี้ยมึงตาย อ้าว
เอ้า กูอยู่ไหนเนี่ย
มึง
เอามึงหา
อยู่ห้อง มึงอยู่ในห้อง มึงอยู่ห้องเดิมมาห้องที่เองเกิดอ่ะ
อ้าวทำไมไม่เห็นวะ
ไม่รู้ดิ
อ๋อน่าจะอยู่กันคนละที่
เออ ตรงกลางค้อนอีกแล้วจะเอาค้อนแรงนั่งหนาวะ
เอ๊ะเจอ เหี้ยยาย
อุ้ย อีกา ขอเออไอ้เหี้ยโดนกัด นกอะไรวะ
กะอ๋อกูคิดอะไรออกแล้ว มึงกูปักหุ่นยนต์ลงไปข้างล่างด้วย
รีโมทอะไรวะ อู้ไม่รู้ครับยายมึงไม่ต้องบอกว่ามึงอยู่ไหนแต่กูอยู่นี่
มึงกูได้ยินเสียงล้างกระป๋อง
เอออะไรเหี้ย ได้แล้วได้แล้วหนึ่ง
เออ
กุญแจหลัก กุญแจ
อ๋อ
ต้องการแบตเตอรี่
คนอิตาลีไม่ต้องการพิซซ่า
กุญแจล็อก เฮ้ย อ้าวอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่วะ เอ้ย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 
ไอ้พวกแกมันอยู่ตรงห้องไหนแล้ว
เดี๋ยวกูอยู่ห้องโถง
เอาแล้วไงกูอยู่ข้างล่างกูอยู่ข้างบนห้องน้ำ
เหี้ย ห้องน้ำอาจมีของ เหี้ย
กูอยู่ชั้นสองอีกชั้นอะที่มันมีห้องไฟแยก
อืม พอ
เราจะหนีไปซ่อน
แค่เนี้ย
เราต้องเคลียร์ฐานนี้ถึงเท่าไหร่ถึงจะ ใช้เวลาถึงสกอต
ไม่รู้ดิ
แต่ถ้าเป็นเรือยอชต์มันต้องเติมน้ำมันใช่ไหม
รีโมทไว้ทำอะไรวะ
เออ
โอ้โหกูแทบจำไม่ได้เลย
ห้องโถงตรงไหนวะ
ที่จับของโอ้
แม่งแกนี่แม่งค้าน ออกมาด้วย